สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับ อยู่กับผมนะครับในเกม Westland Survival อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับ ผมจะมาเปิดแผนที่นะครับ ที่ได้จากพวกโจรที่มันมาปล้นบ้านเรานะครับ 10 อันรวดนะครับ นี่ นะครับ เป็นแผนที่ตำแหน่งกล่องสดมของพวกนอกกฎหมายนั่นเองนะครับ ก็ สำหรับในการไปฟาร์มในแผนที่ในกล่องสดมจุดกล่องสดมของพวกโจรนะครับ ในครั้งนี้ผมก็จะไม่ใส่ชุดอะไรไปเลยนะครับ แล้วก็จะไม่เอาอาวุธอะไรไปนะครับ เพื่อเป็นการ เพิ่มช่องนะครับ ที่เราจะสามารถเก็บไอเทมได้นะครับ เนื่องจาก ตำแหน่งกล่องสดมของพวกโจรนะครับ ที่ผมเคยเข้าไปเนี่ย เวลาที่เราเข้าไปอ่ะ มันจะมีแค่โจรแก่ๆคนหนึ่งนะครับ ที่มันเดินขาเป๋นะครับไอตัวนั้นนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาชนะมันได้ง่าย ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาหมัดเนี่ย หมัดล้วนๆเลยไปบวกกับมัน ก็น่าจะชนะได้แล้วนะครับ แล้วก็ ตอนที่ไปฟาร์มเนี่ย ในหนึ่งครั้งที่เราไปฟาร์มเนี่ยมันจะมีชุด แล้วก็น่าจะมีอาวุธนะครับ ถ้าผมจะไม่ผิด ผมก็จะทำการ ประหยัดช่องไอเทมโดยการที่ไม่ใส่ เสื้อผ้าไปเลยนะครับ เพื่อที่เราจะไปเอาเสื้อผ้า จาก map นั้นนะครับ มาใส่นะครับ เพื่อเป็นการประหยัดช่องไอเทมของเรานั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะติดอาหารแล้วก็น้ำไปนะครับ แล้วก็ ขวาน นะครับ ขวานกับอีเตอร์นะครับ เผื่อที่เรา ไปเจอต้นไม้หรือหินหรือแร่ที่จะเก็บมาใช้ประโยชน์ได้ นะครับ ก็จะนำมันกลับมานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดแผนที่กันเลยครับ10 อันรวด ไปเลย อ๋อ มันได้ทีละอันนะครับ โอเค ทีละครั้งงั้นก็ เดี๋ยวผม จะเปิดแล้วก็ฟาร์ม เปิดแล้วก็ฟาร์มจนครบ10 ครั้งแล้วกันนะครับ มาดูว่า เราจะได้ของดีหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวไปดูกันครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ ไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับ มันก็จะขึ้นแสดงเป็นอีเวนต์นะครับ บอกว่าคุณทราบตำแหน่งกล่อง ของปล้นของพวกนอกกฎหมายแล้วกล่องอาจจะไม่ได้รับการคุ้มกัน เรากดแสดง โอ้โห อยู่ไกลพอสมควรเลยนะครับ โอเค มีเวลาในการเดินทางนะครับ ประมาณ1 นาทีครับ เรารีบไปกันเลยดีครับ โอเค เรามาถึงแล้วนะครับ นี่ครับ เมื่อเข้ามาก็จะมีบ้านหนึ่งหลังนะครับ แล้วก็จะมีกล่อง เป็นหีบสมบัติที่เราเห็นในภาพนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับ มันจะมีแค่โจรนักเลงแก่ๆ แค่คนเดียวนะครับ เราสามารถเอาชนะมันได้ง่ายๆนะครับ สำหรับต้นไม้ก็จะมีต้นสนธรรมดานะครับ มีหิน มีองุ่น นะครับ แล้วก็ จะมีก็แค่ต้นโอ๊กแค่นั้นเองนะครับ ที่ดูจะเป็น แร่ธาตุที่ ดีที่สุด ในแมปนะครับ โอเค เราไปเอาของกันเลยดีกว่าครับ นี่แล้วก็บวกไป หมัดรุ่นๆอย่างเดียว นี่ชนะแล้วครับ โอเค เราไปดูของกันเลยดีกว่าครับ โอเค กล่องนี้ก็ยังไม่ค่อยได้ของดีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวกล่องในบ้านเราจะเข้าไปทีหลังนะครับ เรามาดูกล่องข้างนอกกันก่อนดีกว่า คบเพลิงไม่เอา ของดีจะอยู่ข้างในบ้านนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ จะมีปืน Peacemaker นะครับ มีสปาร์ต้า มีชุดขนสัตว์สำหรับไป แดนเหนือนะครับ นี่กล่องอาวุธนิกเกิลนะครับ ของดีมากเลยนะครับ แล้วก็ ความทนทานเนี่ยยังเต็มอยู่เลยนะครับ ผมก็กดใส่ชุดไป แล้วกดใส่อาวุธไปนะครับ จะสังเกตเห็นเลยว่า จะทำให้เราประหยัดช่องเก็บของได้มากเลยทีเดียวนะครับ โอเคเราก็กด เอาทั้งหมดเลย ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับในการฟาร์มบ้าน1หลังนะครับ กล่องสดม1จุดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดู อีก9จุดที่เหลืออีก9แผนที่ที่เหลือ ว่ารวมๆแล้วเราจะได้ของดีๆเยอะขนาดไหน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เอาละครับทุกคนและในตอนนี้ผมกำลังจะเปิดแผนที่ กล่องสดม แผ่นที่2นะครับ แต่ เกิดอะไรขึ้นครับ นี่ครับ กล่องสดมของกองโจรจุดเดิมนะครับ จะหายไปในอีก47นาทีนะครับผมไม่สามารถเปิดแผ่นที่2ได้นะครับซึ่งจะต้องรอเวลานะครับแล้วผมมีทั้งหมด10อันโอเค ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวผมจะตัดต่อมาให้ทุกคนชมเองครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า สรุปแล้วทั้ง10จุดกล่องสดมเราจะได้ของอะไรบ้างและจะเป็นของดีขนาดไหนโอเคเดี๋ยวเราไปดูท้ายคลิปกันเลยครับ
ครับและนี่ก็คือไอเทมที่เราไปฟาร์มมาได้จาก map กล่องสดมโจรนะครับ ก็ผมคัดมาเป็นเพียงบางส่วนนะครับคัดมาเฉพาะ ของที่เป็นระดับสูงหรือของที่หายากนิดนึงนะครับซึ่งจริงๆก็จะมีของเยอะกว่านี้อีกนะครับที่เราฟาร์มมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม